สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วช่อง Nok&Joe ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาเต็มรูปแบบของ วิดีโอ ของ YouTube ธรรมดาพี่นกจะไลฟ์สดวันนี้ขอไม่ไลฟ์สดขอแบบทำเต็มๆน้องๆจะได้เห็น วันนี้พี่นกทำกับข้าวมากินเป็นเพื่อนกัน อี พี ที่หกแล้ววันวันนี้พี่นกทำนี่ ลูกฟักแม้วผัดใส่กุ้งแล้วพี่นกก็ยังมีหัวกุ้งด้วยนะหอมมากแบบหอมมากเลยน้ำซุปหอมมากหอมหอมกุ้ง แล้วก็มีปลา ปลานิลทอด ทั้งตัวทอดกระเทียม แล้วก็มีไข่ต้มของพี่โจสองฟองของพี่นกหนึ่งฟองแต่พี่นกกินแต่ไข่ขาว แล้วก็ผัดพริกขิง ก็คือผัดพริกถั่ว โอเค เรามาเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะ
ไม่ใส่ขิงเหรอ
โนไม่มีขิงคนไทยเขาเรียกว่าผัดพริกขิงแต่จริงๆก็คือผัดพริกแกงถั่วแล้วใส่ไก่
ทำไมผัดพริกขิงอ่ะ อ๋อ เช็คปาน
อ่าเสกฟาน <laughs> คนจีนเลย พี่น้องอ่ะ จะบอกว่าอาหารเริ่มร่อยหรอแล้ววันสองวันนี้จะต้องไปซื้อแล้วเนี่ย ยังพยายามจะ พยายามกินให้แบบประหยัดที่สุดเพราะว่าไม่อยากไปซื้อ แม้ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตยังกลัวเลยตอนเนี้ย กินแล้วนะ
ใช่ปะ
ขอชิมไอ้ฟักแมวหน่อย
เวลา
อืมหอมกุ้ง
เอา ไม่ได้อะ
หวานมากเลยพี่นกไม่ได้เติมน้ำตาล แต่ตัวฟักแมวมันหวาน อืม อร่อย อ่ะหัวกุ้ง หัวกุ้งของพี่โจพี่โจชอบหัวกุ้งแบ่งกันคนละหัว
อืม ว้า
เผ็ดทำเผ็ดเพราะว่าไม่มีน้ำพริกไม่มีอะไรวันนี้
เผ็ด
พี่นกเลยใส่พริกเต็มอ่ะ
โอ้ ว้า เผ็ดนะ
อืม อืม
อืม
โอ้
โอ้เผ็ดเผ็ด
กินแทนน้ำพริกไง อืม ตอนนี้สถานการณ์ก็ เมื่อไหร่จะได้กลับเมืองไทยก็ไม่รู้บ่นมันทุกคลิปอ่ะ วันนี้ก็ปาไปยอดที่ สามพันหกไหมเอ้ยสามพันกว่าไม่ใช่สามพันหกสามพันกว่า แบบขึ้นอุตลุดเลยอ่ะ ดีใจกับเมืองไทยเมืองไทยเริ่มลงแล้วอ่ะ แต่ก็ทุกคนก็ต้องระวังตัวนะถึงลงแล้วก็ยังต้องกักตัวอยู่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับมาแบบ กลับมาอีกอะโล่งอะเมืองจีนยังกลับมานะ ยังกลับมาเป็นร้อยกว่าคนนะ
เหรอ
อืม ก็ยังแบบแคนนอตแบบ แบบเออสบายสบายเหมือนสมัยก่อน เพราะมันยังไม่มีวัคซีนก็ต้องกลัวไว้ก่อน
เดี๋ยวไหม
เอา เผ็ดใช่ไหม เรากินเผ็ดใช่ไหมเราก็เอาผสมกับปลาหน่อย ข้าวกินน้อยๆหน่อยเราก็เน้นกับเยอะ อืม อืมเผ็ดจริง
เวลา
เผ็ดมาก ทำเอง
เวลา
อืม วันนี้อารมณ์ดีลุกขึ้นมาแต่งหน้า หลายวันแบบเบื่อไม่ได้แต่งหน้าเครื่องสำอางคิดถึงพี่นกแย่วันนี้พี่นกก็เลยเออลุกมาแต่งหน้าหน่อย
เสียดายทำไม
หืม ไม่ได้เสียไม่ได้เสียดายแต่แบบ ไม่รู้จะแต่งไปไหนฮะแต่งแล้วอยู่บ้านอ่ะ
ใครอะ
ก็ใช่ไงเครื่องสำอางคิดถึงนกใช่ไง
จะใครดู ใครดูอ่ะ
ก็อยู่ดู กับตัวเราเองดูเราในกระจก มันจะได้ไม่จิตตกไงขอดูเราสวยมั่ง หน้าเยินมาทุกวัน อืม ตักปลาพี่โจกับพี่โจตักปลาไม่เป็น อืม
เดี๋ยว นี่ก็
อร่อยอยู่ วันนี้พี่นกออกกำลังกายในบ้านด้วยแหละ พยายาม step อยู่ในบ้านได้สี่พันกว่า step ได้เหงื่อเลยอะ ลองไปทำดู
มะนาวหมดแล้วเหรอ
มะนาวหมดแล้ว ของเริ่มทยอยหมดแล้ว
อืม
อาทิตย์กว่าๆ เดี๋ยวก็ถึงเวลาไปช้อปปิ้ง
ซื้ออะไรที่จำเป็น
อืมช่วงนี้ก็ต้องซื้ออะไรที่จำเป็นไปก่อน อืม หอม สูตรผัดใส่กุ้งพี่นกพี่นกไม่ได้ดึงหัวออกให้มันกุ้งมันแตกในในจานอ่ะอร่อยดี
ฟักแมวคืออะไร
ก็เป็นชื่อของผัก ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่ทางนอส ของประเทศไทย
นอฟเหรอ
อืม
เชียงใหม่
อืมแบบนั้น แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่แน่ใจว่านำเข้าจากจีนหรือว่าจาก จากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอก เห็นก็เลยหยิบมา
เอ้า
อืม อร่อย
อืม
เพราะมันมีอันนี้เผ็ดๆหน่อยค่อยๆชั่ว ไม่งั้นมันขึ้นไส้ กินแต่แบบจืด
ปกติคือเรากินแบบนี้นะ
ๆอืม ก็อาหารปกติเรา นกขอถั่ว ถั่วชอบถั่ว
อืม
ถั่วฝักยาว
ปลานี่เมืองไทย
อืมเป็นปลาน้ำจืดเป็น
กินบ้างไหม
river river fish
ชื่ออะไรนะ
ปลานิล นิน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  <laughs> จ้า วันนี้ไม่มีน้ำพริกถ้วยเก่ามีแต่เมียคนเก่านะจ๊ะ
เพราะว่าไอเห็น น้ำตาเมียหลวงตอนเขาตำ ตำน้ำพริกอ่ะ
เอาเลยไม่กล้าไม่กล้า
เกรงใจเมีย เกรงใจเมียหลวง sorry
รู้อย่างว่า รักไทยขนาดไหนฟังเพลงรู้หมดเลยอ่ะ
น้ำตาเมียหลวงคือเพลงไทยเหรอ
เพลงไทยดิ
ไม่ใช่แบบ
เพลงเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงไอ้นี่
ภาษาแบบไทยกลาง
ไทยทางไทยกลาง
ไทยกลางเหรอ
อืม
อ๋อไม่ได้ลูกทุ่งเหรอ
ก็เป็นลูกทุ่งไงลูกทุ่งแบบไทยกลางลูกทุ่งก็คือเพลงคันทรี
อ๋อ ก็แสดงว่า
ไม่ใช่หมอลำ <coughs> ถ้าหมอลำนี่คือของของอีสานของอีส
เออ อ่า เอ้าไอฟังรู้เรื่องกันไม่แปลก
ก็ดีแล้ว ก็ก็เพลงกลางอยู่แล้ว
อยู่ช่วยอันนี้
อืม
แต่ไอรู้จัก เพลงนี้คือเพราะว่า
อืม
แม่อยู่อะ
แม่ แม่พี่นกฟังเปิดฟังเล่นกันตอนที่แบบ เออเออโจลองฟังเพลงนี้ลูกมันถนัดมากเลยมันโอเคมากก็ นั่งฟังแล้วเพลงอะไรตอนแรกก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจหรอกพี่โจอ่ะ เพราะว่าเขาพูดอะไรแบบ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพอนานๆไปก็เริ่มรู้เรื่อง
มันต้องอธิบายเบาๆอธิบายเบาๆ
อืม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 
เอออธิบายช้า
อธิบายนิดหน่อยบางคำเพราะว่าบางคำแบบ
อืม
เหมือนอ่านข่าวสมัยก่อนน่ะพี่โจจะไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวนี้นับวันนับวันก็โอเคแล้วดูฟังตามพี่นกทุกวันก็ พอ
อ่ามีคนถามใช่ไหมเมื่อวานเมื่อคืนก่อนไอ้นอน
มีคนถามใช่มีน้องถาม
ว่า
ว่าทำไมพี่โจพูดภาษาไทยเก่งจัง
อ๋อ
บอกพี่โจอ่ะดูหนังดูละครตามเมีย
โดนเมียด่าทุกวัน
แล้วก็พูดอยู่กับพี่นก แล้วเสร็จแล้วพอพี่นกคุยกับแม่ก็ฉันอยากเข้าใจว่านางคุยอะไรกันก็แบบเริ่มศึกษาเริ่มฟังเริ่มอยากคุยกับแม่พี่นกเริ่มอยากพูดกับคนไทย สำคัญคือต้องใจรักพี่โจรักประเทศไทยมากก็นั่นแหละมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ
ครับ แต่ยูก็ฟัง ภาษาฮ่องกงเป็น
อ้าวก็เริ่มรู้เรื่องเพราะว่าก็อยากรู้ไงเขาคุยอะไรกัน
ไม่หรอกยูอยู่ที่นี่ ฟังไปฟังมาฟังไปฟังมาก็ยูก็รู้คร่าวๆอ่ะ
มันก็เออก็เริ่มรู้อ่ะ จับจับได้เป็นบทอ่ะ จับได้เป็นบางคำบางคำ แต่ช่วงเนี้ยห่างไปเป็นเดือนแล้วไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อืมใช่
เราคุยแต่ภาษาไทยเราลืมบอกว่าในบ้านเราคุยแต่ภาษาไทยกัน ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปหาแม่ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปน้องสาวไม่ได้ไปเยี่ยมหลานเลยอ่ะ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน วันๆก็คุยกันอยู่สองคน ตอนนี้ออกกำลังกายพี่นกก็ยังไม่กล้าลงเลยเพราะว่าต้องใส่หน้ากากไปเดินออกกำลังกายกลัวเป็นลม ก็เดี๋ยวก็คงออกกำลังกายในบ้านไปก่อน โอเคพี่นกอิ่มแล้วพี่โจยังขอต่ออีกนิดหน่อยถ้ายังไงก็ฝาก อี พี นี้ด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและอย่าลืมกดติดตามพี่นกที่ Facebook กับ Instagram ด้วยนะคะเราค่อย
ช่วงนี้จะคลิปจะเบื่อเบื่อนะ
เออคลิปน่าเบื่อหน่อยไม่เป็นไรทนทนดูกันไป
เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ในบ้าน
มีอะไรกินก็เอออยู่แต่ในบ้านถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะดูแลตัวเองนะคะรักน้องๆทุกคนบ๊ายบาย
อืม